เรียกว่าคงต้องตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ ที่ตอนนี้ยังหาสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้ ซึ่งก็มีหลายคนตกเป็นผู้ต้องสงสัย หนึ่งในนั้นก็คือลุงพล แต่สุดท้าย ตอนนี้ลุงพลกลับมีแฟนคลับ แถมยังมีคนบริจาคเงินสร้างบ้านให้อีกต่างหาก ไม่พอแค่นั้น ยังมีคนทาบทามลุงพลให้เป็นนักร้อง แต่งานนี้จะเป็นการเอาคนตายมาหากินหรือไม่ แล้วลุงพลมีหลักฐานอะไรมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง ทั้งหมดนี้ ลุงพลควงป้าแตนมาเปิดใจผ่านรายการดัง คุยแซ่บโชว์ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีหนิงปณิตา และใบเฟิร์นพัสกรเป็นพิธีกร เมื่อพิธีกรถามว่า วันนี้เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย วัน การเสียชีวิตของน้องชมพู่ ทางครอบครัวได้มีการเชิญลุงพลและป้าแตนไปร่วมงานด้วยหรือเปล่า ลุงพลตอบ มีแค่ชาวบ้านทั่วไป ที่ทางพ่อแม่ได้ไปขอความร่วมมือมาร่วมทำบุญ ส่วนที่บ้านก็ไม่ได้เข้ามาหา คำถาม ได้ให้ชาวบ้านร่วมบุญ ครบรอบ หนึ่งร้อย วันน้องชมพู่ แต่ทางลุงพลกับป้าแตนไม่ได้ไปร่วมงานด้วยใช่ไหม ลุงพลตอบ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดผม เราก็ได้ไปทำบุญ คำถาม วันนี้ครบรอบ หนึ่งร้อย วันน้องชมพู่แล้ว ในส่วนของลุงพลและป้าแตน ที่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็ก รู้สึกเป็นยังไงบ้าง ลุงพลตอบ ที่ผ่านมาก็ทางครอบครัวเรากับทางครอบครัวน้องชมพู่ เราก็สนิทสนมกัน เรียกได้ว่าเราไม่มีอะไรที่ขุ่นข้องหมองใจกัน เราก็ดูแลซึ่งกันและกันอยู่ตลอด พิธีกรถามต่อ หนึ่งร้อย วันที่ผ่านมา ความรู้สึกในทุกวัน คิดถึงน้องมากขนาดไหน ลุงพลตอบ ทุกครั้งที่นึกถึงภาพที่เราไปเห็นก็รู้สึกเป็นห่วง พิธีกรถามต่อ ขออนุญาตย้อนกลับไปถาม ถึงวันที่เกิดเหตุ ช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไป เป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ช่วงสายๆ ตอนนั้นทำอะไรกันอยู่บ้าง ลุงพลตอบ ทางผมกับป้าแตนไปกรีดยางตั้งแต่ตีสาม หลังจากนั้นก็กลับมาใส่บาตรที่บ้าน ซึ่งช่วงเวลา แปดโมงกว่าๆ เราได้มีการโทรนัดหมายกับแม่น้องชมพู่ ไปสวนมันสำปะหลัง ก็อยู่กันจนถึง เก้าโมงกว่า ก็แยกย้ายกัน คำถาม คือช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไป ทั้งลุงพลป้าแตน และแม่น้องชมพู่ ก็คืออยู่ด้วยกันใช่ไหม ลุงพลตอบ ใช่ครับ พิธีกรถามต่อ คนที่เจอน้องคนแรก คือลุงพล เห็นบอกว่าตอนนั้นสติแตกไปเลย ความรู้สึกตอนนั้น จริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ลุงพลตอบ หลังจากที่ได้ออกค้นหาน้องชมพู่ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ ก็มีชาวบ้านชื่อยายตุลได้โทรศัพท์มาบอก ว่าเจอรองเท้าเด็กบนภูเขา ณ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ารองเท้าที่เห็น เป็นของน้องชมพู่หรือเปล่า เราก็มีความหวังว่าถ้าเป็นภูเขาใกล้ๆบ้านเรา ก็มีโอกาสเป็นของน้อง ตอนนั้นชาวบ้านก็พร้อมใจกันที่จะขึ้นไปดู วันนั้นก็ขึ้นไปเป็นชุด เดินเรียงเป็นแถวยาว ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน ระหว่างที่เราขึ้นไป เวลาพบค่ำพอดี พอขึ้นไปถึงใกล้จุดที่พบรองเท้า ได้มีการนั่งพัก แล้วก็ปรึกษา แล้วก็รอคนอื่นที่เดินมาไม่ทัน ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลามืดพอดี ทุกคนก็เตรียมใช้แบตใช้อะไร บริเวณภูเขาตอนนั้นไม่มีหญ้าอะไรรกมากมาย ทุกคนก็มองเห็นกันหมด แล้วได้เดินขึ้นไป ตรงจุดที่ทางชาวบ้านได้ซ่อนรองเท้าไว้ พิธีกรถามต่อ ยายตุ่นได้ให้เหตุผลไหมว่าทำไมถึงเอารองเท้าไปซ่อน ลุงพลตอบ ยายตุ่นบอกว่าเขาไปหาของป่า เขาบอกว่าเห็นรองเท้าสภาพดี คาดว่าน่าจะอยากเอาไปให้ลูกหลานที่บ้าน ก็เลยเอาไว้ก่อน ไม่รู้ว่าเป็นรองเท้าใคร คำถาม หลังจากที่ขึ้นไปตามหา จู่ๆลุงพลก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัย ในการฆ่าน้องชมพู่ ในความคิดเห็นของลุงพล ลุงพลคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงที่กลายเป็นผู้ต้องสงสัย ลุงพลตอบ ประเด็นนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ที่จู่ๆผมกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในสายตาของแม่น้องชมพู่ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีเหตุผลอะไร ข้อมูลอะไรที่ทางแม่น้องชมพู่ได้รับรู้มา แล้วทำให้แม่น้องชมพู่เปลี่ยนจากคนอื่นมาเป็นเรา พิธีกรหันมาถามป้าแตนที่เป็นพี่น้องกับแม่ชมพู่ เพราะอะไรความคิดตรงนี้ถึงเกิดขึ้น ป้าแตนตอบ อันนี้ก็ไม่เข้าใจกับน้อง เราอยู่ด้วยกันตลอด ไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นผลที่จะทำร้ายหลานได้ ก็ยังตอบไม่ได้ น้องคิดยังไง ใครมาพาให้คิด หรืออะไรก็ตามมาสงสัยลุง พิธีกรถามต่อ คือที่ทุกคนเริ่มสงสัยลุงพล เริ่มมาจากแม่น้องชมพู่ถูกไหมคะ ป้าแตนตอบ น่าจะใช่ ต้องเป็นเจ้าตัวถึงจะคิดอย่างนั้นได้ เพราะเขาเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต แต่เราไม่รู้เลยว่าเขาไปสงสัยได้ยังไง พิธีกรถามต่อ เพราะเกิดความสงสัยในฐานะที่ป้าแตนกับแม่ของน้องชมพู่เป็นพี่น้องกัน เราได้มีการเคลียร์ใจกันไหม หรือถามกันตรงๆไหมว่า เพราะอะไรถึงมาสงสัยสามีเรา ป้าแตนตอบ ไม่ถามตรงๆ ส่วนมากจะคุยผ่านแม่กับพ่อมากกว่า แต่ก็ไม่ได้คำตอบกลับมา คำถาม แล้วคุณตาคุณยายวิเคราะห์ยังไงบ้าง ป้าแตนตอบ ตากับยายก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฝั่งแม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้บอกอะไร คำถาม ความรู้สึกของเรา เรารู้สึกยังไงบ้าง ป้าแตนตอบ ตอนนั้นนั่งดูข่าวอยู่ ก็รู้สึกว่าอะไร เราไม่รู้มาก่อนเลย ว่าจะโดนคิดกับตัวเองแบบนี้ คำถาม แล้วคนในหมู่บ้าน เขามองเรายังไง ป้าแตนตอบ เอาจริงๆ เราไม่กล้าที่จะมองใครเลย รู้สึกเหมือนอยู่กับคนแปลกหน้าเยอะๆ บางคนก็สงสารเรา บางคนก็ใช่หรือเปล่า พิธีกรถามต่อ มีอยู่ช่วงหนึ่ง เหมือนชาวบ้านกกอก เหมือนจะแบนลุงพล ตอนนั้นลุงพลกับป้าแตนใช้ชีวิตกันยังไง ลุงพลตอบ ชาวบ้านส่วนใหญ่ เขาก็ใช้ชีวิตปกติ เขาไปทำไร่ทำสวนเหมือนคนทั่วๆไป ตัวผมกับป้าจะคอยดูว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานไปถึงไหน ตรวจสอบ มีการมาขอหลักฐานตรงนั้นตรงนี้ ก็อย่างที่เป็นข่าว เราก็โดนทางเจ้าหน้าที่มาตรวจค้นรถ มาค้นที่บ้าน มาเอาหลักฐานต่างๆไป ผมก็พยายามดูว่าทางเจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานจากคนอื่นไหม ก็เป็นการตรวจสอบไปในตัวว่า มันมีแต่เราหรือเปล่าที่มีการเก็บหลักฐาน เราเองก็ชอบอยากรู้อยากเห็น ก็เลยมีการตรวจสอบว่าไปถึงไหนแล้ว พิธีกรถามต่อ ซึ่งเขาก็ทำแบบนี้กับทุกๆคนที่สามารถจะทำได้ใช่ไหม ลุงพลตอบ อันนี้ผมทราบเบื้องต้น คือมากที่สุดคือตัวผม ซึ่งวันที่มาค้นรถที่บ้าน ไม่ได้มีหมายค้น หรืออะไรทั้งสิ้น มาในลักษณะที่บอกว่าอยากจะมาคุยด้วย ปรึกษาเรื่องเล็กๆ อาจจะไม่คุยเยอะ แต่ไปไปมามาก็มีพิสูจน์หลักฐานมาล้อม แล้วก็มาตรวจค้นที่บ้าน คำถาม ผลสรุปยังไม่ออก แต่มันก็มีชาวบ้านบางส่วนที่ตัดสินเราไปแล้ว เคยมีเหตุการณ์ไหมที่ชาวบ้านมารุมว่าเรา ทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับเหตุการณ์นี้ ลุงพลตอบ ไม่ครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่รู้นิสัยผมดี ผมจะเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา ถ้าอันไหนไม่ใช่ความจริง ผมจะเดินเข้าไปปะทะที่บ้านเลย ผมจะเป็นคนที่ชอบพูดความจริง เรื่องอะไรที่ไม่เป็นความจริง จะไม่ยอมให้เรื่องดังกล่าว มันบานปลาย ผมจะต้องพยายาม เคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจน ทุกอย่างก็จะจบแล้ว ทุกคนก็จะกลับมาคุยกันเหมือนเดิม พิธีกรถามต่อ แต่ก็มีคนที่เห็นใจลุงพล ตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นแฟนคลับ ลุงพลรู้สึกยังไงบ้าง ลุงพลตอบ รู้สึกดีใจในสิ่งที่เราพยายามต่อสู้ทุกอย่าง มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขายังเห็นความถูกต้อง มันควรจะมาเหนือทุกอย่าง พิธีกรถามต่อ มีคนนำรูปลุงพลตอนหนุ่มๆ ไปเปรียบเทียบกับคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ เขาบอกลุงพลหล่อมาก ป้าแตนรู้สึกยังไงบ้าง ป้าแตนตอบ ก็เฉยๆ อยู่ด้วยกันมานานแล้ว ลุงพลตอบ เรารู้จักกันตั้งแต่ปีสี่ห้า ปีสี่เจ็ดก็แต่งงาน มีลูก พิธีกรถามต่อว่า ถ้าป้าแตนคิดว่าลุงพลกับคุณสงกรานต์ ใครหล่อกว่ากัน ป้าแตนตอบ จะสู้ลุงได้ยังไง พิธีกรถามต่อ มีแฟนคลับ ลงทุนในการสร้างบ้านให้ด้วย ป้าแตนตอบ ใช่ ลุงพลตอบ ก็หลังจากที่เป็นข่าวไป ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญ ท่านยื่นมือเข้ามาช่วยสร้างบ้านให้ รู้สึกว่ามูลค่าทั้งหมด น่าจะตกประมาณ สามแสน กว่าบาท บ้านเปลี่ยนไปเยอะมาก จากที่เราเอาไม้ไผ่ล้อม หลังคาสังกะสี พิธีกรถามต่อ ได้ถามเขาไหมว่า ทำไมเขามาสร้างบ้านให้เรา ลุงพลตอบ ก็ได้คุยกับผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสองท่าน ท่านก็บอกว่า ท่านไม่ใช่แค่ช่วยครอบครัวเรา ท่านก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือครอบครัวอื่นอีกเยอะแยะมากมาย แต่ท่านไม่เคยได้ออกสื่อหรือออกนามอะไร ซึ่งเป็นคนที่ใจดีมากๆ คำถาม นอกจากจะสร้างบ้านแล้ว ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญ เอาเฟอร์นิเจอร์มาให้ด้วย เห็นว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ป้าแตนลุงพล มีโอกาสได้นั่งโซฟาใช่ไหม ป้าแตนตอบ ใช่ค่ะ คือเราไม่เคยมี ทุกอย่างในบ้านใหม่หมดเลย คำถาม ตอนที่เรานั่งโซฟาครั้งแรก รู้สึกยังไง ลุงพลตอบ ก็ภูมิใจที่เรามีโอกาส มีโซฟาเป็นของตัวเองครั้งแรก ก็ภูมิใจกับทุกท่านที่ได้ส่งของ ทุกอย่างมีค่า ถึงแม้เป็นสิ่งเล็กๆ แม้แต่กำลังใจที่ไปหาที่บ้าน เป็นสิ่งมีค่ามากสำหรับเรา คำถาม ยืนยันตรงนี้เลยว่าเราไม่เคยไปขอเงินใคร ลุงพลตอบ ก็ยังยืนยันครอบครัวเราไม่ได้เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น คำถาม มีคนเอาเราไปแอบอ้างไหม ลุงพลตอบ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆแล้ว วัตถุประสงค์ที่เขาแอบอ้าง ผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร คำถาม ตอนนี้ยังมีความกังวลใจอะไรอยู่บ้าง ลุงพลตอบ ก็มีความกังวลเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งมันผ่าน เก้าสิบ วันไปแล้ว ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ต้องเก็บหลักฐานอะไรอีกเยอะ เราก็ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ ซึ่งมันนานมากสำหรับเรา ถามว่าทุกวันนี้เราทำงานปกติไหม ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ที่บ้านตอนนี้ก็รับแขก คนที่มาให้กำลังใจที่บ้าน แล้วก็รอดูความคืบหน้าของเจ้าหน้าที่ และตั้งแต่เกิดเรื่องไม่ได้กรีดยางเลย ถ้าเรื่องยังเป็นแบบนี้ จะยังไม่ทำงาน คำถาม ลุงพลกับป้าแตนยังมีความหวังที่จะจับฆาตกรตัวจริงได้ใช่ไหม ลุงพลตอบ ก็มีความหวังครับ เรื่องเวรกรรมมี ป้าแตนตอบ คนที่เขาทำต้องรับกรรมที่เขาทำกับหลานเรา มันต้องมีคนทำ ดูจากสภาพแล้ว เขาจะขึ้นไปข้างบนไม่ได้คนเดียว ป้าว่าเจ้าหน้าที่ต้องหาจนได้ คำถาม เสียใจไหมที่มีคนกล่าวหาเรา ลุงพลตอบ ทุกวันนี้เฉยๆครับ รู้สึกเฉยๆ กับสิ่งที่คนอื่นกล่าวหาเรา ซึ่งผมก็เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวเองอยู่ว่า เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในคดี ป้าแตนตอบ เราเชื่อมั่นกันมาตลอด แล้วก็มั่นใจด้วยว่า ลุงไม่ได้ทำ ไม่ได้อะไรทุกอย่าง คนอื่นจะมองยังไง เขาไม่ได้อยู่กับเรา เราก็ไม่ต้องอะไรมากมาย เราใส่ใจคนในครอบครัวของเรามากกว่า คำถาม ให้กำลังใจกันยังไง ในวันที่กระแสสังคม แล้วกระแสกับคนในชุมชน ในหมู่บ้าน ช่วงแรกๆ มองว่าเราเป็นผู้ต้องสงสัย ป้าแตนตอบ ไม่ต้องคิดมาก ลุงพลตอบ ไม่ต้องคิดมาก อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด คนจะพูดก็ให้เขาพูดไป สิ่งไหนที่จริง สิ่งไหนที่ใช่ ทุกอย่าง เวลาจะตัดสินมันเองครับ คำถาม ลุงพลค่อนข้างมั่นใจในความถูกต้องใช่ไหม ลุงพลตอบ ครับ มั่นใจ ถ้าไม่มั่นใจ ผมไม่กล้าที่จะไปขอความช่วยเหลือ จากผบตร เมื่อพิธีกรถามต่อ ได้มีน้ำตา นอนกอดกันร้องไห้บ้างไหม ลุงพลตอบ ไม่ครับ ครอบครัวเราอยู่กันง่าย เราไม่เสียใจเรื่องแบบนั้น ป้าแตนตอบ ถ้าอยู่ต่อหน้าลูก ถ้าเสียใจ หรือว่าเจ็บ เราจะไม่ให้ลูกเราเห็น แต่ว่าเขาดูออกแหละ เขามาตบไหล่ แต่เราก็ผ่านมาได้ เรายังมีลูกของเรา คำถาม เขาบอกว่าลุงพลร้องเพลงเพราะมาก เมื่อก่อนเป็นนักร้องด้วยใช่ไหม ลุงพลตอบ น่าจะเป็นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นานแล้ว ร้องเพลงลูกทุ่งครับ คำถาม ถ้าวันนี้มีคนเข้าใจเรา ในแบบที่ไม่เป็นความจริง ลุงพลกับป้าแตนจะบอกอะไรกับพวกเขา ป้าแตนตอบ เราห้ามความคิดของใครไม่ได้ แต่ว่าเรามองส่วนที่เขาให้กำลังใจเรา มันจะทำให้เรามีกำลังใจต่อไป ไม่ต้องคิดอะไรมาก ลุงพลตอบ อยากจะฝากเกี่ยวกับโลกโซเชียล ว่าการจะดูข่าว ซึ่งข่าวทุกวันนี้ มันมีทั้งข่าวจริงและข่าวปลอม ก็อยากจะให้ทุกคนดูข่าวแบบรอบด้าน ดูไปด้วยคิดไปด้วย ว่าเรื่องราวต่างๆ มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เริ่มแรก มันเป็นยังไง จนถึงณปัจจุบัน ซึ่งผมเชื่อว่า ถ้าคนที่ดูข่าวทุกวัน จะรู้ว่าอันไหนจริง อันไหนไม่จริง ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ต้องรอเจ้าหน้าที่อย่างเดียว เมื่อพิธีกรถามต่อ ลุงพลกลายเป็นคนดังถึงขั้นพี่จินตลาพูนลาภมาเชิญลุงพลบอกว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตเต่างอยวันที่หนึ่งกันยายนให้ลุงพลไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยตอบรับคำเชิญไปหรือยัง ลุงพลตอบก็มีผู้จัดการส่วนตัวของจินตราพูนลาภมาที่บ้านแล้วมาคุยเรื่องการร่วมงานวันที่หนึ่งกันยายนผมก็ได้ตอบรับทางผู้จัดการไปแล้วว่าจะไปร่วมงานด้วยเห็นผู้จัดการบอกว่าจะมีการ featuring เพลงหนึ่งกับจินตราแล้วก็มีเพลงใหม่ด้วย พิธีกรถามต่อเราจะมีโอกาสเห็นลุงพลเป็นศิลปินเดี่ยวไหม ลุงพลตอบก็ขึ้นอยู่กับเวลา คำถามคนเราพอมีความดังขึ้นมาแน่นอนที่สุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็จะตามมาอย่างกรณีลุงพลก็โดนว่าทุกวันนี้ ที่บ้านมีชีวิตดีขึ้นเพราะลุงพลเอาความตายมาทำมาหากินใช่ไหม ลุงพลตอบถ้ามุมมองของผมว่าผมเอาเรื่องการตายของน้องชมพู่มาหากินผมก็อยากให้เขาย้อนกลับไปว่าถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดในครอบครัวเขาหรือตัวเขาเองเขาจะรู้สึกยังไงผมก็ไม่อยากตอบโต้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เราไม่ได้ไปชักจูงใครมารักเราส่วนใหญ่คนที่เขาดูข่าวแล้วรู้สึกว่าครอบครัวของเราน่าสงสารมากกว่า ป้าแตนตอบเราไม่เคยคิดที่จะเอาหลานมาหากินจนช่วงหนึ่งไปออกรายการพูดอะไรที่ทำให้มองว่าเราน่าสงสารมากกว่ามันก็เลยกลับมาตรงนี้จากไม่เคยมีใครให้กำลังใจก็มีเยอะจนเราตกใจ คำถามก่อนหน้านี้ลุงพลป้าแตนรวมถึงพ่อแม่น้องก็รักกันดีใช่ไหมป้าแตนตอบใช่ค่ะ ลุงพลตอบใช่ครับครอบครัวเราไม่เคยมีการทะเลาะเราอยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาตลอดซึ่งพอเหตุการณ์มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทำให้ครอบครัวของเราดูห่างกันไปแต่เราก็ยังรักใคร่กันเหมือนเดิมแต่เพียงต้องใช้เวลาแค่นั้น เมื่อพิธีกรถามต่อล่าสุดมีเพจดังเอาไปเขียนเกี่ยวกับเรื่องการตายของน้องชมพู่ ใช้อักษรย่อว่าเป็นเบาะแส ว่าอักษรย่อของผู้ที่มีส่วนในการทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตก็คืออักษรสอเสือและตอเต่าโลกโซเชียลก็ไปตีความว่าสอเสือก็คือสาวิตรีตอเต่าก็คือแตนซึ่งมันตรงกับชื่อของป้าแตนในใจข้างในเป็นยังไงบ้างป้าแตนตอบก็คือผ่านมาเยอะทุกตั้งแต่แรกแล้วมาถึงจุดนี้ก็รู้แล้วว่าเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วป้าก็ไม่กังวลเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ออกมาให้ความชัดเจนในที่สุดไม่ใช่คนนู้นคนนี้ คำถามถ้าสมมุติตำรวจมีหมายจับออกมาเราจะสู้ขาดใจเลยไหม ลุงพลตอบ ก็ต้องต่อสู้ครับเพื่อความยุติธรรมของครอบครัวของเรา คำถาม เอาจริงๆ ลุงพลกับป้าแตนรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำ ลุงพลตอบ เท่าที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับครอบครัวของน้องชมพู่ ช่วงที่เราหาน้องวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ มีช่วงหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ปรึกษากับครอบครัวเขา ก็ไม่ได้คิดเป็นกังวลว่าไปสงสัยใครเป็นพิเศษ เพราะว่าตัวผมเองกับป้าแตน เราก็อยู่กับครอบครัวของเรา ซึ่งเราไม่รู้ว่าครอบครัว พ่อแม่ของน้องชมพู่ เขาไปมีเรื่องกับใคร หรือไปทะเลาะกับใคร จนรุนแรงถึงขนาดมามุ่งเป้า หมายชีวิตน้องชมพู่ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆ มันเกิดขึ้นได้ยังไง กับครอบครัวของน้องชมพู่ ซึ่งผมก็ยังคิดในใจ ในความรู้สึก มันเป็นใครกันแน่ที่ทำกับครอบครัวน้องชมพู่ ลึกๆ คือเราไม่ทราบว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจากอะไร คำถาม แล้วคิดว่าตัวของคุณพ่อ คุณแม่ของน้องชมพู่ทราบไหม ลุงพลตอบ ผมเชื่อว่าทางพ่อแม่น้องชมพู่ เป็นคนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุด คำถาม ป้าแตนมีอะไร อยากบอกกับลุงพลบ้าง หลังจากที่ผ่านเรื่องราวมามากมาย ป้าแตนตอบ ไม่มีอะไร เราก็อยู่ด้วยกัน สู้ด้วยกันมาหลายปี ครอบครัวเราก็ยังอบอุ่น สำหรับป้าเหมือนเดิม เราก็สู้ด้วยกันไปเรื่อยๆ พิธีกรถามต่อ ถ้าวันนี้หลานของเรารับรู้ เราอยากจะบอกอะไรกับหลาน ลุงพลตอบ สำหรับลุง อยากภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ทุกอย่าง อยากให้ชมพู่โดนจิตโดนใจ คนที่ทำกับชมพู่ ให้เขารู้สึกผิด หรือว่าให้รู้สึกว่าสิ่งที่ทำลงไปกับน้องชมพู่ มันยากเกินเยียวยาแล้ว ตอนนี้ครอบครัวของเราโดนมาหนักเหมือนกัน ครอบครัวน้องชมพู่เองก็โดนมาเยอะ ในใจผมอยากให้ชมพู่ ซึ่งอยู่บนสวรรค์แล้ว อยากให้น้องชมพู่ไปแบบไม่ต้องห่วง เราเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ยังคงดำเนินต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ครอบครัวเราเอง ครอบครัวชมพู่เอง จะได้รับความยุติธรรมครับ และมาถึงคำถามสุดท้าย พิธีกรถามต่อ คิดถึงหลานไหม ลุงพลตอบ ตลอดครับ ป้าแตนตอบ นึกถึงหน้า นึกถึงตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ คิดถึงเสมอ